สวัสดีครับ และนี่คือเรื่องเล่าสองโลกนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณ ไปอีกมิติหนึ่ง ที่มันคู่ขนานกับเรา แล้วก็เป็นมิติทับซ้อนที่คุณหลายคน ฝึกสมาธิสวดมนต์ทำศีลภาวนาถือศีล ไม่ว่าจะบวชจิตบวชใจหรือบวชจริงๆเลย คุณบางคนและหลายๆคน เคยเจอสิ่งเหล่านี้ คือจิตดวงวิญญาณหรือคุณบางคนเรียกว่าผีนั่นเอง แล้วถามว่าเราอยู่ในชาตินี้หมายถึงว่าประเทศเนี้ยชาตินี้นะ ชนชาตินี้พันธุ์นี้แล้วยังมีชนชาติอื่นเผ่าพันธุ์อื่นที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณหรือไม่เราเป็นดวงจิตดวงวิญญาณแค่เผ่าพันธุ์เดียวหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่และผมเห็นอะไร รับรู้อะไรมาวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่า ดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นดวงจิตต่างแดน ต่างประเทศ แล้วจะอยู่ในประเทศเรา มาที่ประเทศเราแล้วเกิดเสียชีวิตไปพวกเขาติดต่อกับเราอย่างไรและเราเจอเขาอย่างไรและเขาสื่อสารกับเราด้วยภาษาอะไรสำเนียงอะไร เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ คนที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเชื่อเรื่องเวรกรรมเชื่อเรื่องตายแล้วเกิดใหม่การเวียนว่ายตายเกิด เชื่อในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนหลักคำสอนต่างๆแล้วก็ความดีโดยเฉพาะความดี เชื่อเรื่องการ ทำอะไรได้อย่างนั้นแน่นอนแล้วก็ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณมีศีลมีธรรม ติดตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีการการทำดีแล้วก็ เป็นมีพื้นฐานของความคิดดีทำดีพูดดีแน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งที่เชื่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เชื่อของเรื่องจิตวิญญาณและโลกหลังความตาย แล้วก็ ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันเพ้อเจ้อหรืองมงาย เพราะว่ามันมีจริงๆโดยที่ถ้าคุณฝึกปฏิบัตินู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำ อ่าอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือการเรื่องสมาธิ ต้องมีครูบาอาจารย์หรือต้องมีผู้แนะนำนะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ได้การยอมรับนับถือแล้วว่าเป็นผู้ที่สามารถที่จะนำให้เรานั่งสมาธิได้จริง เป็นพระหรือจะเป็นฆราวาสก็ตามคุณจะต้องมีครูบาอาจารย์ในการควบคุมในการนั่งสมาธิเราจะต้องคุยและสอบจิตอะตรวจตรวจจิตสอบจิตกันโดยเฉพาะห้ามหลงฌานหลงญาณเด็ดขาด คุณจะต้องโดนทดสอบ จนกว่าคุณจะได้ฌานนั้นๆหรือสำเร็จสมาบัติสมาธิ ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยผมไม่แปลกใจแต่ถามว่าเคยเห็นพระภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่งสมาธิจนหลุดไปเลยแล้วอยู่ในอาการของที่เรียกว่ามี มีความวิปลาส มันจะเป็นความวิปลาสชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าละเลยปล่อยปะ หลง มันจะกลายเป็นความวิปลาสถาวร ห้ามเลย ห้ามนั่งสมาธิโดยที่คุณคิดเองเออเองแล้วนั่งนั่งเองแต่ถ้านั่งสักห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยได้ หรือปฏิบัติอย่างที่ผมบอกว่าสวดมนต์เป็นสมาธิอย่างเงี้ยได้คุณไม่จำเป็นต้องไปหาครูบาอาจารย์คุณนั่งและสวดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นบทสวดมนต์ที่เยอะขึ้นคุณจะต้องอ่าถามผู้รู้ว่าสิ่งนี้คุณ สวดแล้วคุณมีความรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้คุณมีความรู้สึกว่าขนลุกขนชันเขาจะถามเลยว่าขนลุกที่ขาหมายความว่าอะไรขนลุกที่ตัวที่ที่แขน ไหล่หัวลงขาหมายความว่ายังไงหรือว่าช่วงช่วงไหนของร่างกายสัมผัสที่มือหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังสวดอยู่ในในพระคาถานั้นๆนะครับแล้ว ต้องไม่มั่วนะ คุณจะต้องฟังคนที่เขารู้จริงๆเท่านั้นนะครับคุณถึงจะได้อะไรบางอย่างที่กลับไปอย่างจริงๆแล้วก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องด้วยนะครับโดยเฉพาะสำคัญเลยเกี่ยวกับการนั่งสวดมนต์เป็นสมาธิ และนั่งสมาธิจริงๆต้องมีอาจารย์ครูบาอาจารย์เพราะไม่เช่นนั้นนะคุณอาจจะจิตหลุด และจิตอื่นๆที่ไม่ดีอาจจะเข้ามาแทนที่ แล้วก็แฝงกินแฝงอยู่กับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของโลกวิญญาณผมขอขอบคุณโลกมนุษย์ก่อนขอบคุณดวงใจทุกดวงนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง Subscribe ช่องเรื่องเล่าสองโลกนะครับเพราะว่า มีขอบคุณคำชมทุกๆคำด้วยนะครับสำหรับที่ ชมแล้วก็ชื่นชอบช่องทางของเราจริงๆแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์ไปแล้วก็ได้การปรับใช้ ซึ่งตัวเองนะครับและส่งต่อถึงผู้อื่นด้วย แล้วก็รวมถึงทั้งที่มาชมด้วยตรงๆเลยอย่างนี้นะครับต้องขอบพระคุณด้วยมากๆเลยนะครับทุกเพศทุกวัยเลยครับผม เราไปเรื่องของโลกวิญญาณกันเลยดีกว่า มีฝนก็จะตกแล้วด้วย เราก็เดินอยู่ในตอกซอกซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วการเดินสวนในแต่ละซอกแต่ละซอย มันจะมีร้านบางร้านที่ปิดไป มันจะมีร้านบางร้านที่ยังเปิดอยู่แต่เราก็จะต้องเดินผ่านไป เวลาที่เราจะเดินสวนกับอะไรสัก อย่างหนึ่งหรือจะเดินสวนกับผู้คน ที่เดินไปในสถานที่แห่งนั้น เวลาเราจะเดินสวนไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆซอยทางเดินแคบแคบแบบนี้ คนจะสวนกันได้แบบเอียงๆเดินเดินแบบอะไรอย่างงี้ ซึ่งว่าจะเลี้ยวไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าจะเป็นเป็นร้านที่แบบเป็นเป็นติดกำแพงเปิดปิด ไม่มีร้านก็มี ปิดร้านก็มี ผมก็ไปในสถานที่เที่ยว ยอดนิยมแห่งหนึ่ง แล้ว เราก็เดินไป โดยที่ปกติเลย เลือกของตามข้างทางไปเรื่อย ดูของตามร้านค้าไปเรื่อยๆ ร้านแต่ละร้านก็จะมีที่แบบเป็นของแนวๆ แต่ว่าลูกจ้าง ก็จะมี ทั้งคนไทยและก็เพื่อนบ้าน ต่างชาติที่มาเปิดร้านขาย แล้วก็เราเดินไปเนี่ย เราก็ปกติเลย เดินตามปกติเลย อันนี้คือเรื่องแรกที่ผมจะเล่าให้ฟังว่า เอ่อ เมื่อเราเจอจิตวิญญาณแล้วเราจะต้องเรียกว่าผีหลอกเสมอไปไหม คำตอบของผมคือไม่ใช่ เขาอาจกำลังจะมาขอส่วนบุญคุณอยู่ก็เป็นได้ ผมก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูของไปเรื่อยๆ ดูร้านนู้นร้านนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มลูกอยู่ที่หน้าอก แล้วก็เป็นลูกน้อยๆ เขาก็ประคองคอลูกเขาไว้ แล้วก็ประคองอ่าช่วงสะโพกช่วงก้นของลูกเขาไว้ แล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆ ช้าๆ ช้าๆ แต่ก็เหมือนคนปกติ แล้วก็เดินแบบเหมือนคนอุ้มลูกที่แบบธรรมดา เขย่าลูกธรรมดา แล้วก็เดินไปด้วย ผมก็เดินสวนไป และในขณะนั้น เราก็เดินสวนกัน เดินสวนกัน เขาก็เดินละเราไปประมาณในระดับแบบนี้ ถ้าเรามองไปข้างหน้า เราก็จะเห็นแค่หางตาเรา ว่าผู้หญิงคนนั้นอุ้มลูกกำลังเดินผ่านมาตรงนี้ จากนั้นเขาพูดคำว่าเมียงกะลาบา ผมก็ฮึ แล้วก็หันไปแบบนี้ หายไปต่อหน้าต่อตาเราเลย แค่เดินสวนมาแบบนี้แล้วเห็นเห็นแค่ตรงนี้แล้วเขาก็เมียงกะลาบา เมียงกะลาบาเรานะ ผมหันไปปุ๊บ เอ่อ ตกใจมาก เมียงกะลาบา ผมก็เลยรู้เลยว่า ผู้หญิงคนนั้น เขาขอส่วนบุญ ซึ่ง เขานับถือพุทธแน่นอน ผมเลยสวดแผ่เมตตาให้ในขณะนั้นเลยครับ พอหันไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็เจอจุดที่เขาหายว้าไปต่อหน้าต่อตาเลยแค่หางตาเราอะหันไปปุ๊บก็ไม่เจอแล้ว หรือหายว้าไปเลยเนี่ย ทะลุกำแพงก็ไม่ได้ จะเดินเข้าไปในร้านก็ไม่มีร้านเปิด จะเลี้ยวจะนั่งจะหลบเราอยู่ใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้มันก็ไม่มีที่จะให้หลบนะครับ แล้วก็อุ้มเด็กอ่ะแล้วก็หายว้าไปเลยต่อหน้าเราพร้อมกับเสียงคำว่าเมียงกะลาบา แล้วผมก็แผ่เมตตาให้ ผีไม่ได้มาหลอกเราเสมอไป แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดเอาไว้ว่า บุคคลที่เห็นผี มีอยู่ เอ่อคุณจะ มีความรู้ในด้านนี้และคุณจะเผยแพร่ในด้านนี้ในรูปแบบใดๆก็ได้แต่ผมอยากจะบอกว่า มีทั้งบุคคลที่ เห็นโดยที่ถือศีล มีของเก่าติดตัวแล้วก็ยังคงถือศีลยังคง อาจจะบวชหรือไม่บวชจะบวชจิตบวชใจแล้วแต่งตัวแบบนี้ก็ได้ แล้ว เราเห็นโดย ไม่ได้ไม่ได้อยากเห็นไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมบางคนบอกว่าเห็นผีแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรมแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นเวรเป็นกรรมเสมอไปเพราะผมไม่ได้รู้สึกว่าต้อง <coughs> หรือเวียนหัวหรือปวดหัวมากหรือรู้สึกอะไรเลยเลยครับมันเห็นก็เห็นเลยแล้วแค่รู้สึกว่าพลังงานนั้นมันกระทบกับเราด้วยความหนาแน่น มวลหนาแน่นที่หนาแน่นสุดๆในสถานที่บางสถานที่ที่ผมไปถ่ายทำ และหลายๆสถานที่ที่ผมไปถ่ายทำมักจะมีมวลสารหนาแน่นที่เราไม่สามารถถ่ายทำได้ตามปกติจึงเราจะต้องขอโทษขอขมา สวดแผ่เมตตายกกุศลผลบุญและเป็นร่วมการทำธรรมทานกับเราในทุก อี พี ใครมากดดูขอให้ท่านได้ใครมากดดูได้รับ พลังงานที่บวกเป็นโพสิทีฟไปดีๆขอให้ท่านได้ ดวงดวงจิตดวงดวงวิญญาณเหล่านั้นขอให้ให้ดวงใจนั้นที่มากดดูได้รับธรรมทานทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเถิดผมขอแบบนี้ถึงจะถ่ายทำได้ ถึงจะฝนหยุดตกถึงจะอะไรต่างๆที่เราจะแล้วแต่กรณีไปนะครับซึ่ง ถ้าจะบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรม จะเป็นบุคคลประเภทนี้ เจอผีหลอก เจอผีรบกวน พอเห็นผีแล้วมีอาการอ่อนเพลีย เจอผีแล้วอ้วกแตก เจอผีแล้วมึนหัว อ่าไม่สบายป่วยหัวโกนอะไรพวกนี้จะเขาเรียกว่าเวรกรรมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าบุคคลที่เจอแล้วนิ่งนะครับเจอจริงๆนะต้องเจอจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะเรื่องพวกนี้ เจอจริงๆแล้วมันจะรู้สึกว่าเราต้องให้เฉยๆ เราต้องให้หมายความว่าเมตตา ให้ความเมตตากลับไปครับอย่างเช่นผู้หญิงที่เมียงกะลาบามาเป็นต้น ผมแผ่เมตตาให้ทันทีเลยทั้งๆที่เดินซื้อของกันอยู่นะฮะแล้วผู้คนเยอะแยะมากมาย แต่มันกลายเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราเห็นเขาชัดมากๆกว่าคนปกติทั่วๆไป แล้วเราทำไมเราต้องไปมองผู้หญิงที่อุ้มลูก แล้วทำไมเราต้องมองผู้หญิงคนนี้ซึ่ง ก้ำกึ่งระหว่าง คนคนเพื่อนบ้านและคนไทยด้วยซ้ำไปเพราะเขาแต่งตัวแบบใส่ใส่ชุดแบบที่มันมันดูไม่รู้เลยว่าประเทศอะไรครับ แล้วถ้าเขาไม่พูดออกมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นชนชาติอะไรเพราะว่าหน้าตาเขาปกติแต่งตัวดีแต่งตัวแบบปกติเลยก็เป็นใส่ชุดในยุคใหม่ๆนะครับ แล้วก็อุ้มเด็กมาแค่นั้นเองเด็กๆก็ใส่ชุดแบบเด็กๆอ่ะตัวเล็กๆอะครับ เป็นใส่ชุดเด็กธรรมดาเหมือนกับคนไทยธรรมดาเลยแต่ว่าเขาทักผมคำว่าเมียงกะลาบาผมก็เลยรู้ว่าเขาเป็นชนชาติอะไรเป็นประเทศอะไรผมก็เลยแผ่เมตตาให้เขาเพราะว่า ในประเทศเขาก็นับถือศาสนาพุทธมากเช่นเดียวกับเรา ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังผมบอกเลย ตอนนี้ถ่าย outdoor ยากมากแล้วก็ต้องมาถ่ายในที่ที่มี หลังคาเท่านั้น แล้วก็ เรื่องต่อไปที่จะเล่าให้ฟัง ผมว่าถ้าบางคนนะครับมีเวลาน้อยๆก็จะขับรถ นะครับไปเที่ยวทะเลใกล้ๆ ที่สุด ที่คุณจะทำได้ทะเลที่ใกล้ๆกรุงเทพผมคงจะต้องไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับก็อาจจะนึกออกเลยทันทีพอพูดแบบนี้ปุ๊บนะครับ ภูเก็ตแน่นอน <laughs> นะต้องต้องนั่งจากที่นี่ไปที่นู่นอะไรเงี้ยอยู่เชียงรายเชียงใหม่ไปภูเก็ตใกล้ใกล้เลยนะครับพูดเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดใกล้ๆแล้วพอพูดปุ๊บแล้วคุณจะนึกถึงจังหวัดนั้นทันที เราจะไม่พูดว่าเหนือออกตกหรือใต้ ในเขตนั้น แต่ถ้าใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ สถานที่เก่าแก่ขนาดนี้คุณจะรู้ว่า ปัจจุบันน่ะมันมีร้านคาเฟ่มันมี รีสอร์ทมีโฮมสเตย์นะครับมากมายไม่ว่าจะกลางทะเลหรือว่าจะอยู่ริมทะเลริมริมเลอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันใหม่มันทันสมัยแล้ว มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่เก่าแก่มันไม่เป็นบรรยากาศที่ดูน่ากลัวอีกต่อไปอาจจะไปพักในที่ที่แบบมันดูทันสมัยขึ้นมันดูแปลกใหม่ขึ้นเขาพัฒนามากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีหรอกของพวกนี้มันไม่มีหรอก เดี๋ยวนี้ปีพศอะไรแล้วนี่ปีพศที่เท่าไหร่นะจ๊ะทีมงานบอกผมหน่อยเลยครับ พูดดังๆเลยครับผม ฝนตก สองพัน สอง สองพันยี่สิบห้า แล้วนะ เรื่องนี้ บ้าบอ บ้าบอพูดทำไมไม่มีอย่าไปเชื่อ ระวัง ระวังการไม่เชื่อการไม่รู้การไม่เห็นก่อนที่จะตัดสินอะไรบางอย่าง อันนี้ประสบการณ์ตรงอยู่แล้วแหละประสบการณ์ผมแน่นอนอยู่แล้วแหละ เราก็ไปที่แห่งหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นี่แหกปากมากเลยเพราะว่าต้องแข่งกับเสียงสายฝนแบบนะ อ่าเราก็ไปที่ เราเราไม่บอกว่ามุมนั้นเป็นเหนือออกตกใต้แล้วกันแต่ว่าสถานที่นี้เป็นกรุงเทพที่ใกล้ที่สุดเท่าที่ผม เอ่อคิดว่าอะไรเดี๋ยวบ้านพักผมมีอยู่ตรงนั้น ผมมีบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเรา ช่วงนั้นเราอยากอยากแบบ เอ่อเป็นเทศกาลอะแล้วมันจะเต็มหมดเลยแล้วเราไม่อยากไปนอนบ้านพักเราเองเราเราเบื่อบ้านอะพูดง่ายๆเราก็อยากไปนอนในสถานที่อื่นๆเนี้ยครับ แล้วเป็นช่วงที่ เราไม่ได้ไปนอนบ้านพักเราแต่เราต้องมาทำธุระในจุดนี้ เราก็เลยมาหาโฮมสเตย์อ้าวโฮมสเตย์เต็มอีก ไปหาโรงแรมโรงแรมเต็มอีกไปหา รีสอร์ทรีสอร์ทเต็มอีก คอนโดก็เต็มอะไรก็เต็มเต็มหมดเลยไม่มีที่พักเลยเพราะว่ามันจะเต็มไปหมดเลยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ลุมกันไปเที่ยวลงไปแย่งกันกินลงไปแย่งกันใช้สถานที่ลุมกันไปแย่งห้องน้ำลงไปแย่งอะไรทุกอย่างเลยผมก็รู้สึกว่าเอ้าเราดันไปทำธุระในช่วงที่เขาลุมกัน ผมเลยรู้สึกว่าเราจะต้องพักที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้มันเริ่มดึกแล้ววนมาหลายรอบแล้วนะฮะ เราก็เอาล่ะ ในเมื่อเราจะต้องวนไปวนมาไม่ไหวแล้วเมื่อยแล้วหิวแล้วง่วงแล้วเหนื่อยแล้วเราต้องพักผ่อนแล้วที่ไหนก็ได้แล้วว่าจิ้งหรีดก็ได้แล้วตอนนี้ <laughs> ผมก็เลยลองหาดู มันมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่พวกทีมงานแล้วก็พวกพี่ๆเขาไปติดต่อแล้วก็สามารถไปเข้าพักได้ เราก็ไปติดต่อเข้าพักโดยที่ไม่เคยเอางี้อ่ะไม่อยากรู้ประวัติอะไรเพราะว่ายังไงกูก็เจอประมาณเนี้ย <laughs> ก็เลยไม่อยากรู้ประวัติอะไร เราก็ไม่ เราไม่ประวัติดีกว่าเออเราไว้ให้เราเจอก่อนแล้วเราค่อยไปถามประวัติดีกว่าเผื่อว่ามันจะดีขึ้น <laughs> บางทีมันอาจจะไม่เจอก็ได้เราก็คิดอย่างงี้ปรากฏว่าเราก็ เข้าไปแต่ผมไม่ได้เข้าไปนะผมรอที่รถ หน้าที่ของผู้จัดการส่วนตัวหน้าที่ของทีมงานเขาก็จะเข้าไปกันเขาก็ไปติดต่อ แล้วเราก็นั่งรออยู่ในรถสักพักหนึ่งฮะพี่เขาก็บอกว่าเออมีที่พักอยู่ชั้นบน ผมก็มองไปแล้วมันจิ้งหรีดมากอ่ะมันแบบจิ๊ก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 อย่างเงี้ยแหละผมแบบโอ้โหถ้าเกิดขึ้นไปชั้นบนนี่เราต้องเจออะไรบ้างวะ มีชั้นล่างเลยฮะเขาก็บอกว่าไม่มีเลยชั้นล่างไม่มีมีชั้นชั้นบนมีประมาณชั้นสามหรอชั้นสุดเลยคือตึกมันจะเป็นตึกเก่าโบราณของ หาดนี้เลย ฝั่งนี้เลยแล้วก็มีอยู่ที่ที่เดียวเลยที่ผมจะพักได้เพราะว่าเช็คหมดแล้วทุกที่ไม่มีเลย แล้วก็ มี คอนโดมีเอ่ออะไรนะรีสอร์ทที่เรารู้ประวัติว่า มันใหม่ก็จริงแต่มีคนเสียชีวิตอะเราไม่ไป ไม่เอานะฮะแล้วมันจะว่างเสมอห้องนั้นอะมันจะว่างเสมอ <laughs> มันจะรอ open เราเสมออะไรผมไม่ไป เราก็เอาวะจริงดินี้แหละ ปรากฏว่านั่งรอพี่บอกข้างบนชั้นสามผมเข้าไปเลยเขาก็ถือกระเป๋าอะไรกันเรียบร้อยนะฮะกำลังเต็มตัวว่าจะถือกระเป๋าสัมภาระเราสัมภาระเราอะไรเงี้ยกำลังจะถือเข้าไป เราก็เดินเข้าไปพอเราเดินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยผมเห็นผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะครับเขาชะโงกหน้าในระหว่างตรงทางขึ้นทางลงตรงประตูชะโงกหน้ามาในลักษณะแบบที่มันไม่น่าจะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ลักษณะเหมือนคนนอน แล้วชะโงกแบบเนี้ย แต่มันไม่ใช่ถ้ายืนเนี่ยหัวมันจะเป็นอย่างนี้แล้วชะโงกมาอย่างนี้นะแต่นี่มันเป็นลักษณะเหมือนคนนอนตะแคงไง แล้วเกาะไว้เงี้ยแล้วโผล่ขึ้นมาผมอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณผมเขาจะประมาณเท่านี้ผมประมาณเลยคางมานิดนึง แล้วเขาก็โผล่มาอย่างนี้ มองเรา ผมก็เลยเฮ้ย ถ้างั้นน่ะ ข้างมือฮะ พนักงานเขาก็มองหน้าผม เหมือนกับเสมือนว่าเฮ้ยรู้อะไรเปล่าวะไอคนนี้แสดงมันมีเซนส์มันมีอะไร <laughs> ประมาณเนี้ยผมก็เลยแบบ พี่มีห้องล่างครับผมถามพนักงานเองเลยบอกพี่มีห้องข้างล่างครับผมไม่นอนข้างบนครับ เพราะว่าผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมองผมอยู่ เขาก็บอกว่าเออห้องข้างหน้าหน้า front อะได้ไหมมันตรงกับ front เลย ผมก็มองห้องห้องนั้นน่ะนะครับ คิดในใจว่าเฮ้ยถ้าเราเราขึ้นชั้นบนเนี่ยคุณเจอแน่ ถ้าอยู่ข้างล่างอย่างน้อยเนี่ยหน้า front เนี่ยพนักงานถ้ามีอะไรเนี่ย ช่วยด้วยอะไรเงี้ยนะมันจะต้องมีการช่วยเหลืออย่างแน่นอนแต่เนื่องจากว่าเรานอนกับพวกพี่ๆที่ไปด้วยกันด้วย เราคิดว่าเออมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าเรานอนรวมกันหลายคนครั้งนี้มันจำเป็นต้องนอน แบบไม่ใช่ห้องส่วนตัวของเรา แต่นอนรวมๆกันหลายๆคนเอาวะ เจอก็เจอวะผมก็คิดอย่างเงี้ย ก็จะมีพวกพี่ๆผู้ชายที่เขาแบบรู้สึกว่าอยากจะไปซื้อของร้านสะดวกซื้อไปดื่มอะไรที่มันสบายใจแล้วก็ชื่นใจของเขาเขาก็ออกกันไป แล้วผมก็บอกว่างั้นผมขอตัวอาบน้ำ ชำระร่างกายแล้วผมต้องรีบนอนเพราะว่าเวลาเราจะถ่ายงานอ่ะเราต้องหน้าตาสดใส ไม่อย่างนั้นมันจะโทรมมันจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับเราก็ ต้องรีบอาอาบน้ำก่อนต้องรีบทำอะไรก่อนทีนี้พวกพี่ผู้ชายเขาก็บอกว่างั้นอาบน้ำกันไปก่อนเดี๋ยวพวกพี่ออกไปข้างนอกก่อนส่วนพี่ผู้ชายคนอื่นที่เขาแบบเอ้ยกูไม่ไปเขาก็อยู่นั่งเฝ้าดูนู่นดูนี่ดูกล้องเช็คงานเช็คอะไรกัน แล้วก็มีเช็คไฟล์ภาพอะไรเงี้ยนะครับว่ารูปนี้จะลงไหมจะทำอะไรไหมอะไรเงี้ยครับผมก็เข้าไปอาบน้ำพอเข้าไปอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศอะไรบางอย่างที่มันแบบว่า มันแบบ เหมือนกับว่ามันมีคนหลายๆคน แล้วมันได้ยินการอาบน้ำของเรานะมันเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงพูดอะไรกันไม่รู้ตลอดเวลาแล้วมันมีเสียงรองเท้าส้นสูงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในการที่เราอาบน้ำไปด้วยผมก็ปิดฝักบัว พอเราปิดฝักบัวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเสียงเงียบแล้วก็เป็นเสียงทีมงานเราพี่ๆคุยกัน ผมก็เลยเริ่มเอ๊ะ เสียงรองเท้าส้นสูงมาจากไหนวะผมก็คิดอย่างนี้นะแต่เอ๊ะก็ไม่แน่อาจจะเป็นห้องข้างบนกำลังทำอะไรกันอยู่ที่ดูวุ่นวายหรืออาจจะเดินแคทวอล์กกันอยู่ก็ได้ <laughs> ห้องข้างบนอาจจะเดินแคทวอล์กกันอยู่ก็ได้ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่า เออเราจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดีผมก็คิดอย่างนี้ เออแต่ไม่เป็นไรผมก็คิดอย่างนี้เออไม่เป็นไรหรอกถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเรา ปล่อยให้เขาแคทวอล์กกันไป ข้างบนเขาจะทำอะไรก็ทำมันไปเดี๋ยวเรา เนื่องจากว่ามันเป็นโรงแรมนะครับเราก็เลยแบบเออช่างเขาเถอะเพราะว่าเราต้องนอนจริงๆเราต้องพักผ่อนจริงๆเราก็รู้สึกว่าเออถ้างั้นเราเอางี้แล้วกัน อาบน้ำต่อไปพอเปิดฝักบัวอีกเอาอีกแล้วอ่ะ มันเป็นเสียงผู้หญิงคุยกันหลายๆคน แล้วก็เป็นเสียงผู้หญิง ที่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ คุยกัน เป็นเสียงคนพูดภาษาไทยไม่ชัดด้วย ผมก็เริ่มแบบว่า เอ๊ะไอห้องที่ที่ที่ฟอนต์เขาให้เรามานอนเนี่ยมันห้องอะไรวะ เริ่มแบบงงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นการคล้ายๆว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นการต่อเติมใหม่มันเหมือนมันไม่ใช่ห้องน้ำที่เป็นแปลนของ ของที่นี่ตามปกติอะครับ เราก็เริ่มแปลกใจแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ไม่ไม่พูดไม่อะไรนะ ก็อาบน้ำไปจนเสร็จอะก็ได้ยินเสียงแคทวอล์กเนี่ยเสียงผู้หญิงเนี่ยตลอดเวลาเลยไม่อยากพูดเพราะว่าพวกพี่ๆเขาจะกลัวกัน เราก็เลยนิ่งๆเราก็ไม่พูดดีกว่า ปรากฏว่าพอ ผมอาบน้ำเสร็จอะไรเรียบร้อยผมก็เป็นคนแรกเลยนะที่จะต้องทานวิตามินอาบน้ำ <laughs> ทาครีมประโคมประโคมประโคมครีม แล้วก็ ดึงผ้าห่มนอน ยังไม่หลับนะดึงผ้าห่มมาแล้วก็นอน แล้วก็นอนสวดมนต์ ให้หลับอ่ะเออนอนสวดมนต์สวดภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆห่มผ้าสวดภาวนาไปเรื่อยๆพี่เขาก็พูดนู่นพูดนี่ผมผมขี้เกียจแบบประมาณประมาณอย่างนี้ผมไม่อยากรบกวนใครถ้าเรานั่งแล้วเราพนมมืออย่างนี้ทุกคนจะเงียบแล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องเตรียมตัวสิ่งที่เขาจะต้องทำมันจะหยุดชะงักแล้วเขาจะเงียบแล้วเขาจะไม่ทำธุระของเขาแต่อันเนี้ย เราก็เลยเลือกที่จะ อ่าภาวนาจิตทำสมาธิและสวดกุศลสวดมนต์ในลักษณะของการห่มผ้าแล้วนอนทำเหมือนปกติแต่จริงๆแล้วที่ที่เราทำอยู่มันไม่ปกติ เราก็สวดไปเรื่อยๆสวดภาวนาไปเรื่อยๆสวดไปสวดไปสวดไปแต่แป๊บนึงผมรู้สึกว่ามันมีน้ำอะไรไม่รู้หยดแตะ แตะ ที่หน้าเราสองสองแตะแตะแตะแล้วก็เป็นลมหายใจ เป็นแบบ อย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นเสียงแบบ เดี๋ยวเผื่อไม่ได้ยินมันจะเสียงอย่างงี้ ผมก็เลยแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะ เราก็เลยลืมตาขึ้นมา พี่เขาก็คุยกันปกติ ผมก็ สองคนนะเขาคุยกันสองคนเรื่อง อ่าภาพเรื่องภาพว่าอันไหนเอาไปลงแคนดิดได้ไหมอันไหนเอาไปลงแบบไหนได้ไหมอะไรเงี้ย พี่คนเขาไปอาบน้ำก็ทิ้งให้พี่คนหนึ่งนั่งดูภาพไป พร้อมกับไอ้เสียงฮื่อๆเนี่ยผมก็งงว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะ เราก็เราเราก็ยังงงๆอยู่ด้วยด้วยความที่แบบ ไม่ได้คิดอะไรฮะหลับหลับใหม่ ห่มผ้า อันนี้ห่มผ้าอยู่นะนี่ที่ทำมืออย่างนี้คือห่มผ้าอยู่แล้วจับผ้าอยู่อย่างเงี้ย หลับตา มีเสียงน้ำกระทบที่พื้น ดังแบบ มันชัดมาก พร้อมกับเสียงการเปิด shower อาบน้ำตามตามปกติแต่มันเป็นเสียงน้ำแบบ ติ้ง ติ้ง ติ้งแบบแบบติ้งติ้งแบบติ้งติ้งเลยอ่ะเราก็แบบเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่าเราก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับเสียงที่มันดังออกมา สวัสดีครับ
ได้ไหม
และนี่คือเรื่อง ใน อี พี นี้ผม จะมาพูดถึงเรื่อง ความเป็นความตาย ดวงจิตดวงวิญญาณเดิมเรามา ดู เราเป็นคนในประเทศนี้ สวัสดีครับและนี่คือเรื่องเล่าสองโลกวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โหมดของจิตวิญญาณอีกด้านที่ เคยเจอเคยประสบเคยพบเจอเคยพบเห็น มาบ้างแต่ว่าจะมากจะน้อยนั้นต่างกัน สิ่งที่จะพูดใน ใน อี พี นี้นะครับเราจะพูดถึง สาย
สิ้นทั้งสิ้นอาโปจงสมสมสมได้มีมีได้มีมีการเลยอาเลยอาพยาชาผลตุสูเธอจะได้เวียดได้เวียดเลยอันนี้ครับเลยอันนี้ครับสมสมสมได้มีความทุกข์ใจเลยใจเลยใจเลยนาปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ความสมความสมความสม ภัยภัยสิ้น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  ผลและเป็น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  ยาทานให้แก่ทานให้แก่บุคคลไฟไฟที่เข้ามาเข้ามาในรายการเรื่องรายการเรื่องสองโลกและในการในการที่ข้าพเจ้านี้นี้ ในการในการกระทำให้ผู้ให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้ใดได้เห็น ทำดีทำในรูปแบบในรูปแบบของเขาจะไปปรับจะไปแก้ในชีวิตของชีวิตของเขา โมทนาบุญโมทนาบุญกับข้าพเจ้า ครับขอโหสิกรรมและสิกรรมและขอมาที่นี้ด้วยนี้ด้วยสาธุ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 